สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับผมนัทพงศ์พันทองนะครับโฟทีอนะครับซึ่ง 4T EP อีพและ2นะครับเราก็ได้พูดถึงส่วนประกอบของโฟทอัตราส่วนการใช้นะครับแล้วก็วิธีการใช้เบื้องต้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของ 4T EP อีพวันนี้เราจะมาพูดถึงประโยชน์ของการฉีดพ่นนวัตกรรมสารเสริมประสิทธิภาพโฟทของเรานะครับเริ่มกันเลย ประโยชน์ข้อที่1ครับลดขั้นตอนการทํางานของรากพืชครับอย่างที่ผมบอกครับนะครับสารอาหารในดินมันหมดแล้วครับการเก็บผลผลิต1ตันนะครับเราสูญเสียแร่ธาตุอาหารในดินไปมหาศาลครับนะครับค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณเกือบร้อยกิโลเลยทีเดียวนะครับดังนั้นผลผลิตหลายๆปริมาณที่คุณเก็บออกไปก่อนหน้านี้สูญเสียแร่ธาตุในดินไปเยอะแล้วครับแล้วการใส่ปุ๋ยูตรหรือปุ๋ยทั่วไปนะครับ ในรูปแบบเดิมไม่สามารถชดเชยสิ่งที่พืชขาดได้ครับประโยชน์ข้อที่2ครับช่วยทําให้พืชทนแรงครับเกษตรกร,กรโดยส่วนใหญ่นะครับเมื่อถึงสภาพแล้งถึงฤดูการแล้งก็จะไม่กล้าใส่ปุ๋ยหรือทําการฉีดพ่นใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ผิดกันครับสารเสริมประสิทธิภาพสูดีออนของเราครับคุณสามารถฉีดพ่นได้ ทำให้พืชนะครับมีความทนแล้งมากขึ้นการฉีดพ่นคือการต่ออายุให้กับพืชนะครับการฉีดพ่นนวัตกรรมสารเสริมประสิทธิภาพสูตรอิออนของเราในช่วงเช้าจะทําให้พืชได้น้ําและอาหารทําให้พืชทนแล้งมากขึ้นครับโดยหลักการง่ายๆครับฤดูการแล้งฤดูสภาพที่ขาดฝนนะครับหรือขาดน้ํานะครับทุกๆสิบวันท่านควรฉีดนวัตกรรมสารเสริมประสิทธิภาพสูตรอิออนของเราเข้าไปที่พืชครับ ก็จะทําให้พืชได้ทั้งอาหารและก็น้ําครับก็จะทําให้เขาสดชื่นขึ้นมาครับเพราะเป็นการอะไรครับพรมน้ําไปในตัวเป็นการให้อาหารพืชทําให้เซลล์ของเขาแข็งแรงครับแล้วสามารถอมความชื้นได้ดีรักษาความชื้นได้เก่งขึ้นเขาก็จะทนแรงครับจากการฉีดพ่นทุกๆ10วันหรือ15วันนะครับตามความเหมาะสมของชนิดพืชน,นั้นๆน,น,นี่ถือว่าเป็นประโยชน์ที่สุดยอดมากครับนะครับจะช่วยเหลือทําให้กเกษตรกรยังเก็บผลผลิตได้ในช่วงฤดูก,กาลที่แรงครับ ข้อที่3ครับการฉีดพ่นครับการฉีดพ่นนวัตกรรมสารเสริมประสิทธิภาพสูดีออนของเราช่วยทําให้กเกษตรกรเก็บผลผลิตได้มากขึ้นครับเป็นเพราะว่าอะไรครับเพราะการฉีดพ่นทางใบจะทําให้พืชได้รับน้ําและธาตุอาหารพร้อมๆกันครับผิดกับการใส่ปุ๋ยทางดินครับการใส่ปุ๋ยทางดินการเร่งการเจริญเติบโตหรือเพิ่มความสมบูรณ์โดยการใส่ปุ๋ยทางระบบรา,ากนะครับคุณไม่สามารถควบคุมการละลาย ของปุ๋ยเข้าไปสู่กระบวนการดูดซึมของรากที่มันเท่าๆกันได้ครับเพราะสภาพแปลงของคุณอาจจะมีพื้นที่แข็งพื้นที่ลุ่มพื้นที่ดอนไม่เหมือนกันใช่ไหมครับยกตัวอย่างนาข้าวครับในเวลาเดียวกันนะครับอาจจะมีข้าวตั้งท้องข้าวออกรวงออกดอกนะครับซึ่งมันไม่พร้อมกันสําหรับการเจริญเติบโตนะครับจะทําให้เกษตรกรไม่สามารถเก็บผลผลิตได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยครับ แต่การฉีดพ่นนะวัตกรรมสารเสริมประสิทธิภาพสูดีออนของเราทําให้มันออกดอกพรืบพร้อมกันครับออกผลผลิตพรืบพร้อมกันครับทําให้เกษตรกร,รเก็บผลผลิตได้มากขึ้นนั่นเองครับประโยชน์ข้อที่4การฉีดพ่นสารเสริมประสิทธิภาพสูดีออนของเรานะครับจะช่วยทําให้คุณ ประหยัดครับซึ่งมันเป็นหัวใจของการทําการเกษตรเลยทีเดียวนะมันประหยัดขึ้นอย่างไรนะครับโฟที่หนึซองครับราคา600บาทสามารถฉีดพ่นได้ถึง10ไร่15ไร่20ไร่นะครับขึ้นอยู่กับชนิดของพืชแต่ในขณะเดียวกันปุ๋ย1นกระสอบครับราคา600บาท700บาท800บาท600บาทเท่ากับของเราเลยก็ได้นะครับใส่ได้ไร่เดียวครับคุณใส่2รอบพันสเข้าไปแล้วนะครับแต่การฉีดพ่นของเรานะครับนะครับ จะทำให้เกษตรกรลดค่าใช้จ่ายลงได้เยอะเลยครับหรือหากใช้ร่วมกันก็ควรที่จะลดปริมาณการใช้ปุ๋ยลงนะครับอย่างน้อย50นะครับเคยใช้ปุ๋ย10กระสอบเหลือสัก5กระสอบครับแล้วเอาสารเสริมประสิทธิภาพสูด,ดีออนของเราเข้าไปร่วมครับแค่นี้แหละครับก็จะทําให้ท่านประหยัดขึ้นครับเหลือเงินนะครับมากขึ้นด้วยแล้วทําให้ผลผลิตของท่านดีด้วยครับ